ปิดครับ
คอนเทนต์ตามติดชีวิต
ได้ดิ
วันหยุดที่ไม่ได้หยุดของโอ๊ตปราโมทย์ค่ะ
ถ้าเป็นวันหยุดที่ไม่ได้หยุดมึงไม่ควรพูดว่านี่คือวันหยุด มึงเข้าใจความรู้สึกปะ
Workation เปลี่ยนที่ทำงานเฉยๆ
คือต้องเล่าก่อนจริงๆแล้ววันนี้เป็นวันที่มีกองซีรีส์แต่ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ซีรีส์ของเราเนี่ยต้องเลื่อนการถ่ายทำออกไปฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะว่างแต่ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี้เนี่ยผมเนี่ยจะต้องนะครับไปถ่ายแคมปลินที่ชะอำอยู่แล้วซึ่งในคิวถ่ายแคมปิ้งที่ชะอำ ก็คือเหตุ เช่นเดียวกันกับกองซีรีส์ไม่เข้าใจ ว่าทำไมคนในวงการบันเทิงถึงไม่รอซีซั่นนี้กัน
หัวจะปวด
หัวกูจะปวดสุดๆไปเลยแต่ว่าในและหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมก็ยังต้องทำงานอยู่ในทุกๆวันก็คือพอเป็นวันหยุดปุ๊บเราก็จะไม่หยุดเพราะว่าเราก็ต้องประชุมต่างๆใดๆตรวจงานตรวจ MV ตรวจ teaser อะไรและหรืออีกต่างๆใดๆเยอะแยะมากมายฉะนั้นเนี่ยวันนี้ต้องการตัวช่วยพิเศษที่ผมจะไปชะอำ3 วัน 2 คืนผมจะถ่าย vlog เองจะไม่ต้องให้ตากล้องไปผมถ่ายเอง ผมจะทำอาหารเช้าทาน
กับใคร
ในตอนเช้าไม่ต้องเสือก แต่ผมก็จะไม่ลืมที่ผมจะต้องไปทำงานด้วยฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะพกแท็บเล็ตคุณภาพดีไปด้วย ROG Flow Z13 ครับของจริงบอกเลยนะไอเด็กๆน้องๆหนูๆคือไม่ได้โม้คนอย่างพี่มันโนหนึ่งของแบบนี้มันต้องมีไม้เด็ดมันคืออะไรรู้ป่ะเครื่องนี้มันมาพร้อม CPU ตัวแรงนะครับ Intel 12 Gen Core i9 ครับ 12900H ครับบอกเลยว่าตัวท็อปของปีนี้อยู่ในนี้แล้วแรงยังไงเดี๋ยวบอกเพราะวันนี้เดี๋ยวจะใช้ให้ดูจริงๆไม่ใช่แค่วันนี้3วันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ทุกวันเลยคืออีกอย่างหนึ่งคือที่ชอบมันเบามากมันเบาและมันแรงที่สุดในโลกตอนนี้ที่มีน้ำหนักแค่ 1.1 กิโลเท่านั้นนะครับเครื่องบางประมาณ 1.2 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไม่ต้องพกไปหลายเครื่องครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมอยากจะมีแบบโน้ตบุ๊ก gaming อย่างเงี้ยแล้วไปทำงานเป็นแท็บเล็ตได้ด้วยเพราะว่าเราใช้แอปพลิเคชันเยอะเราต้องตรวจงานหลายอย่างแล้วก็แต่ละแอปแต่ละอย่างมันก็ตรวจที่มัน format ต่างกันนะครับคือบอกเลยว่าจบในตัวเดียวคือทำงานดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้หมดเลยเลยเลือก gaming แท็บเล็ตที่แรงที่สุดในโลกตอนนี้ครับผม ROG Flow Z13 ครับบอกเลยว่าคือของมันต้องมีเพราะว่าเราเป็นโนหนึ่งไปพร้อมที่จะไป ชะอำฉะนั้นที่เหลือผมจะถ่ายเองจนถึงเวลาที่ผมไม่ต้องการตากล้องผมไม่ต้องการครีเอทีฟอีกแล้วผมก็จะ
เออ มัน
โทษทีนะ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆรอก่อนรอก่อนรอก่อน ฮึบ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 ไปขึ้นฮึบ ตื่นเต้นสุดๆ
เดินทางปลอดภัยครับพี่โอ๊ต
เจอกัน ไหว้ส่งพนักงานญี่ปุ่นเลยเฮีย เนื่องจากเอากล้องมานะครับ แต่ว่าลืมชาร์จแบต ฉะนั้น ชาวเน็ตทุกคนก็ดู vlog ที่ใช้มือถือถ่ายแล้วกันเนาะ ของโปรด อะไร
คิปปี้โกโก้จะ
เอาสิ
เทนเดอร์ลอยค่ะ
เอาเนื้อบดด้วยปะสัก200 กรัมพอครับ ได้ครับผม
จ่ายตังค์
ค่าความเสียหายวันนี้ครับ จะมาซื้อของเข้าบ้าน 7,440 กว่าบาทบ้าไปแล้ว ตีกัน2คนอะไรกันนะ 5 โมงเย็น ก็ยังอยู่ในกรุงเทพ กับรถติดสุดๆไปเลย ชาเน็ต กว่าจะไปถึง นี่ไม่ใช่ทางเข้าบ้านผีนะครับ อันนี้คือทางที่เรามันจะไปบ้านของเรานะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมืดนิดนึง อาจจะกุ๊กกูหน่อยนะครับ วิ่งชนกระสือ3ตัวกว่าถึงบ้านงั้นก็ เจอกระสือบอกด้วยนะครับชาวเน็ต
มันคนเหรอ
ใช่พี่ยาม ถึงแล้
เขาแบบผอมมาก
ว ถึงแล้ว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 เปิดประตูนะครับ ถึงชามเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมกับ แท็บเล็ต คู่ใจเราจะลองใช้งานสักหนึ่งทีเลยลองดูซิว่าการถ่ายทำกล้องตัวแค่นี้มันพอใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวว่าเราซื้อของอะไรมาบ้าง จากกล้องตัวนี้นะครับ ไป โอเคได้ของครับอันนี้คือของที่เราซื้อมาจากเอ็มควอเทีย
กูเม่
เราซื้อแยม3รสมีคุกกี้มาม่าเกาหลี เมลอนส้มโอ สตรอเบอรี่แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกของที่ใช้ทำสเต็กนะครับซึ่งพรุ่งนี้เราจะทำอาหารกันประมาณนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายให้ดูตอนทำอาหารซึ่งเราจะใช้แท็บเล็ตตัวนี้แหละเปิดคลิปจาก YouTube ในการที่เราจะสอนทำอาหารไปด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับทุกคนบ๊ายบาย good night ครับณตอนนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับเกิดความชิบหายขึ้นในชีวิตอีกแล้วคือ น้ำไม่ไหล ปั๊มน้ำพัง ตอน 3 ทุ่มครึ่งซึ่งโทรบอกช่างของสตีเบลแล้วว่าให้เขาเข้ามาดูหน่อยเดี๋ยวเขาจะกำลังจะเข้ามาภายในครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าสรุปวันนี้จะได้อาบน้ำไหมนะครับอุตส่าห์แก้ผ้าอะไรเหี้ย อด Good morning ครับทุกคน เชี่ยผงชมพูไม่คุ้นนั่นนะ ชิบหาย ทำเบรคฟาสต์กินไงครับ
ลองเดาดูว่ามันคืออะไรซึ่งเอาทาง
ไข่ดาว เบคอนแล้วก็ไส้กรอก
ผมก็พอมีตัวแล้วว่า พอจะมีเขาพอเดาได้ครับ
เราก็จะเปิด
พี่ทันพอเดาได้ปะ
ลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับ ฟังไปด้วย
เดาได้ ส่วนใหญ่ก็ มันเหมือนเป็น คีย์ มันก็ยัง
ไข่แดง
เนี่ยก็เลยซุกซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลย เขาเป็นเรื่องเล่า
ยังไม่มีพลาดละ
คือมันก็บันทึกเอาไว้ว่าแร่ธรรมชาติเหล่านี้เช่นทองเช่นเงินเช่นทองแดงก็รอให้นางแยกย้ายไปในแต่ว่าทีเนี้ยจุดเริ่มต้นที่มันเกิดขึ้นในตัวของเซกาเบคือพอเขารู้หน้าที่การงานแล้วก็ ออกไปตามหาฝัน
ใส่อะไรอีกไหม
โชคชะตาเนี่ยมันก็ราวกับ ก่อนที่จะนำกลับมาปล่อยที่เมืองแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอยู่ช่วงนึงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยมีนิสัยที่ก็
ซอสมะเขือเทศไหม
แล้วก็ได้ทำการแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า
เนื่องจากเราไม่มีที่ปิ้งขนมปังนะครับเราก็เลยจะ
รัชขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่
ปิ้งด้วยกระทะเทฟลอน
นักข่าวคนที่เข้าไปในพื้นที่เนี่ยแล้วบอกว่าอุณหภูมิที่ร้อนจัดอะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้าง make sense ถูกพบศพในสภาพที่มันค่อนข้างน่าหดหู่แล้วคนที่น่าจะเป็น คนฆ่าเนี่ยก็ยิงตัวเอง
ระหว่างนี้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ เราก็จะเซ็นโพลารอยด์ ที่เราถ่ายแล้วนะครับ ทั้ง 500 รูปที่ใส่ box set ให้กับคนที่ซื้ออัลบั้มแก่นนะครับ ฟังก็ฟังคืนพุธมือผ้าห่มไปด้วย ขอบคุณคุณจอร์จนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ 500 ใบ มีใบพิเศษ 1 ใบ ใครได้ไปดีใจด้วยนะครับ นี่ SSR เหมือน BNK ป่ะโทษที ใบเดียวเท่านั้น ยินดีกับ 500 คนด้วยนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆ เกือบ 2 ชั่วโมงกว่าจะเซ็นเสร็จ เย้ ฟังเรื่องผีต่อ โอเคครับเมื่อกี้เซ็น โพลารอยด์500 รูปครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ กำลังจะไปนวด เพราะว่าวันนี้วันหยุด เราก็จะว่างแป๊บนึงก็จะไปนวดนะครับ ที่ หัวหินนะครับ ข้ามไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงจากบ้านนะ เสร็จกลับมาเย็นนี้ ทำอาหารให้ดู โอเคปะ บ๊ายบาย ไม่ชอบเลยเพราะชอบเธอไปแล้ว ทุกคนต้องไม่แคล้วยอดมุกไปวันละนิดมุกพี่มีเป็นแสนแต่แฟนพี่ไม่มีนะคือยอดไปนะเดี๋ยวมันจะติด สวัสดีวันที่2ครับทุกคน วันนี้นะครับตื่นสายมากเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักแล้วก็ไฟดับตอนตี 3ตี 4นะครับก็เลยไม่ค่อยได้นอนแล้วตื่นมาวันนี้เราต้องถ่ายแคมปิ้งกันนะครับความชิบหายก็คือนี่ครับ ฝนยังตก และหนักด้วยแล้วก็ไม่มีวี่แววจะหยุดด้วย ชิบหายแล้วในระหว่างนี้รอกองมานะครับแต่ว่าเราก็จะทำอาหารไว้ก่อนเพราะว่าเราซื้ออาหารมาเตรียมไว้แล้วทำสปาเกตตี้ซอสเนื้อ ดูเลยว่าเละไหมและนี่คืออุปกรณ์ซอสเนื้อของเรานะครับซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้น เส้น เกลือครับต่างๆใดๆแล้วก็เนื้อเรากำลังละลายอยู่ อย่างแรกคือเราต้องลอกหัวหอมก่อนใช่ไหมครับ เราต้องหั่นหอมเขาเคยดูในรายการคือมาหั่นครึ่งก่อน แสบตา ไม่แสบหรอ ประมาณนี้ได้ไหมนี่ก็เยอะแล้วเนาะ
พอละ เขาเยอะแหละ
ต้องละเอียดกว่านี้ปะ
ต้องละเอียดมากๆเลย
ไม่เคยทำอะไรรู้สึกซึ้งขนาดนี้มาก่อน โอ้ ต่อไปเราต้มเส้นกันครับ แค่นี้หรอพอหรอ
เอาอีกไหม
เอาอีกเยอะๆเลย ครึ่งนึงเลย โอเค เอาใส่ไปเลยป่ะเนี่ย
ออเดนเต้นี่ไม่ออเดนเต้แล้ว
นี่อะไร
นี่มึงต้องแบบ เอาน้ำแข็งลงนิดนึงเพื่อหยุดการ
เจริญเติบโต
เนี่ยมึงฟังคนก็เป็นก็อย่างนี้
ในคลิปไม่เห็นมีบอกอะไรอย่างงี้ ทำไม
มันไม่เป็นไง
ในคลิปไม่เห็นมีบอกอะไรอย่างงี้
มึงดูชื่อมึงไปดูปองกูล24ไอ้เหี้ยนั้นก็สอนหมดทุกอย่าง
ซอสเนื้อเลยเหรอ
อันนั้นนี่เชฟดิสเชฟแฮมเลยนะ
เชฟแฮมนะ
เชฟแฮมนะ
กูว่าน่าจะดีกว่ามึงเยอะ
มันน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ชิมเลย ถ้าไปใส่พาร์เมซานจะอร่อยกว่านี้แบบ 30% นะ
ลูกค้าพาร์เมซานอ่ะ
เห็นลูกค้านี่ ลูกค้าอยู่นี่
อันนี้ลงเลยลงช่องเลยจี
ช่องเลย
นี่พาร์เมซาน
พอแล้ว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 
จะมางกอะไรกับเพื่อนเนี่ย เฮ้ย
มันเยอะเกิน
พอจะแดกแม่งพอแล้วพอแล้ว
ไหน ชิมนี้อร่อยไหม
น้ำตาลตกเจอเหรอ รอบที่แล้ว
ทำเองมันเนี่ย
ทำเองดิป๊อป มันจะไปยากอะไรวะ
มึงเจอพวงสวรรค์ของมึงแล้ว
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไหม
พวงสวรรค์
พรสวรรค์พรสวรรค์
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยใช้ได้เลย
เฮ้ยลอง
ดอนนะ
โอ้โหชนะชัวร์เนี่ยเฟอร์รารี่ชนะชัวร์ ที่หนึ่งเฟอร์รารี่ที่สอง ที่หนึ่งที่สอง แล้วก็
เย
เปรี้ยว้ป่ะ
เย้ซอมบี้
ซอมบี้ว่ะโทษ
ต้องสมัยนี้ต้องซอมบี้ดี
ที ว่ะ ตรวจ MV หน่อยตรวจ teaser หน่อย
แต่โลดีนะ
ในระหว่างที่เรามาทำงานแล้วก็ ตรวจ teaser MV กลุ่มเสี่ยงไปด้วยครับ โคตรแรงโคตรเร็ว ภาพอย่างชัดมึงดู
จอสวยจอสีเขาสวยเลย
นะ
นางเอกเมื่อกี้แน่นอนเลย
อะไรวะ
พี่พอลล่าปะ สุดยอด
ที่สุด เนี่ยเรามาทำงานแล้วเราต้องซ้อนงานอื่นด้วยไอ้บัสมึงไม่เข้าใจกูหรอก
นี่
วันหนึ่งกูทำหลายงาน
แล้ววันหนึ่งผมทำรายงานได้ไหม
ฝิ่นปะล่ะ
ฮะ
<laughs> ฝิ่นปะล่ะ
มันก็ไม่ใช่อย่างอื่นหรอกพี่
โอ้ยมึงขอฝิ่นต่อหน้าเจ้านายเลยเหรอ
ไม่ถามดู
ใจมึงมันได้เหมือนกันนะ
<laughs>
เนี่ย
ได้พี่ก่อนได้พี่แต่ระวังตีนิดนึง
อย่าจ้า ในระหว่างที่เรารอรถล้างนะครับเพราะว่ารถมันสกปรกมากตรวจ MV ตรวจสี MV เรียบร้อยฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ มันก็เหลือเวลาเป็นคนแบบติดเกมแล้วก็ชอบเล่นเกมมากฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเล่นเกมนะครับซึ่งเราโหลดเกมแข่งรถมาแล้ว ไอ้เหี้ยภาพสวยเนี่ยบัส สัตว์กูหาอยู่เหี้ยอุ้ยไอ้สัตว์
เอ้ย
โอ้ยสัตว์ขับแล้วเครื่องบินแล้วไอ้เหี้ย
ใช่
จำ ไอ้เหี้ยมาชูปิชู เอาว่ะบัสเอาว่ะใช้แท็บเล็ตตัวนี้มา3วันแล้วนะครับก็คือตั้งแต่ที่ชะอำนะครับตรวจ MV เปิด YouTube นะครับมีดู Netflix ด้วยแต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันสะดุดเลยเพราะว่าบอกเลยว่าแท็บเล็ตตัวนี้มันคือ แม่งคือแรงจัดนะครับบอกเลยว่าคือแม่งแรงจริงเพราะ CPU ตัวนี้เป็นตัวท็อปของปี 2022 นะครับคือตัวไหนครับ Intel 12 Gen Core i9 12900H ครับลื่นสุดๆเพราะอะไรเพราะว่ามันมี14 core จะทำกี่งานทำกี่อย่างพร้อมกันก็ยังไหวในการทำไปที่ตรวจ MV เล่นเกมอะไรต่างๆการ์ดจอ RTX นะครับ 3050 Ti ครับ RAM 16 GB ความจุตัวเครื่องนะครับผม SSD 1 TB และนี่ก็คือนี่ คีย์บอร์ดที่ให้มากับตัวเครื่องเลยสามารถเป็น magnet นะครับเป็นแม่เหล็กติดได้แล้วคีย์บอร์ดก็คือฟังก์ชันการใช้งานคือเฟี้ยวเลยนะนี่คือใช้งานได้ทั้ง2รูปแบบนะครับนอกจากเป็น gaming โน้ตบุ๊กแล้วยังถอดคีย์บอร์ดออกมาใช้งานเป็นรูปแบบแท็บเล็ตก็ได้หน้าจอขนาด 13.4 นิ้วครับแบบ touch screen แล้วก็มีปากกา ASUS Pen ให้ด้วยนะครับได้ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น และเครื่องนี้นะครับมันมีเทคโนโลยี Dolby Vision ใช้ดูหนังสีนี่คือเฟี้ยว อีกอย่างที่ชอบนะครับคือตัวเครื่องสวยดีไซน์เท่มาก ด้านหลังนี่คือนี่มีช่องเอาไว้เป็นไงครับ โชว์แผงวงจรด้านในพร้อมกับ RGB เดี๋ยวนี้ซื้อแท็บเล็ตตัวหนึ่งแพงๆเท่าไหร่ 50,000 ตัวนี้นะครับ เป็นทั้งโน้ตบุ๊ก gaming นะ เป็นแท็บเล็ตนะ 69,990 บาท ตัวเดียวจบนะ เอาไปเล่นไปพร้อมรับประกันเต็มรูปแบบนะครับ ASUS Exclusive Care ครับ ประกัน On-Site Service ซ่อมฟรีถึงที่นะเว้ย 3 ปี แล้วก็รับประกัน International Warranty ครับ เข้าศูนย์ได้ 57 ประเทศทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะไปประเทศไหน ประกันอุบัติเหตุนะครับ Perfect Warranty ครับ ครอบคลุมค่าอะไหล่ 80% ในปีแรกครับ สุดๆ ไปเลยนะครับ ขอบคุณ ASUS นะครับ ลูกค้าที่น่ารักมาที่ให้มาใช้นี่ใช้หลายวันมากนะ เอาติดตัวไปตลอดนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับผมลูกค้านะครับที่น่ารักของเรา ASUS นะครับ ตัวนี้แหละครับผม ROG Flow Z13 ครับผมที่ช่วยให้ไม่เหงาทำงานก็ได้ จะดูหนังก็ได้เล่นเกมก็ได้ แม้จะไม่ได้อยู่ในออฟฟิศนะครับ ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ใช้เห็นแล้วว่าเอาไปปรับใช้กับไลฟ์สไตล์ของเราได้นะครับ ใครที่ต้องแบกโน้ตบุ๊กไปหลาย ๆ ที่ ผมแนะนำตัวนี้ตัวเดียวเลยตอบโจทย์ Gaming Tablet ครับ ตัวนี้เลยคืออิสระในการใช้ชีวิตของคุณครับ ฝากด้วยนะครับผม ROG Flow Z13 ครับ Very good เขาให้ไหมลูกค้าหรือว่าเขาต้องคืน
มา
แต่มันเป็นรอยนะ
โอ้ย
เอาไอ้ที่กูเอาไปใช้งานจริงๆไง
อืม
ก็วางบนโต๊ะวางอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ได้ใส่นี่ไงก็จริงๆก็ตั้งใจทำเป็นรอยแล้วลูกค้าจะได้เห็นว่าอุ๊ยพี่โอ๊ตใช้แล้วมันเป็นรอยแล้วอุ๊ยเออถ้าพี่โอ๊ตเอาไปใช้จริงๆผมก็ไม่ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
ความจริง
ชอบดิ ให้ไหมล่ะ ถ้าให้ก็เอาอะลูกค้าไม่รู้ลูกค้าให้อันนี้พูดลอยๆนะไม่รู้ลูกค้าให้ป่ะแต่ถ้าให้ก็เอาบอกลูกค้านะ ไปเปยเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าดูอันนี้แล้วก็ชอบ